โอเค คุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากรู้ว่ารถไฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ครับเราจะไปที่มูเกน Train Station นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงรถไฟเกิดแล้วเราจะลองไปลงดันรถไฟดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยมันจะมี5 player 5 player 5 player นะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่มีใครมาลงเลยนะคุณผู้ชมอาจจะต้องซื้อตั๋วก่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูซิต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับเฮ้ยน้องๆพี่มีร้านแนะนำนี่เลยร้าน Devil Noob Shop ร้านนี้มีบริการเติม Robux rate สุดคุ้มพร้อมทั้ง gift game pass หลากหลาย map รับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox อีกด้วยและยังไม่หมดแค่นี้มี ID ไก่ตัน Blox Fruits ขายด้วยนะอย่าลืมไปใช้บริการได้นะครับต้อนรับวันฮาโลวีน EZCry Store ลดราคา ID ไก่ตัน Blox Fruits ทั้งร้านราคาเริ่มต้นแค่35 บาทเท่านั้นโคตรถูกเลยครับพี่น้องไม่ใช้บริการคงไม่ได้แล้วครับลิงก์ด้านล่างเลยนะเลือกได้นะ50 Robux หรือว่าจะเป็น 5,000 เวนนะครับเลือกได้โอเคมีคนลงตรงไหนบ้างเราจะได้ไปลงด้วยนะครับโอเค5/5คุณผู้ชมมาดูซิว่าเราจะผ่านกันหรือเปล่านะครับการลงดันรถไฟนะครับรถไฟจะไปไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าเราจะไปต่อสู้กันคุณผู้ชมมาครับโอ้ มีแอนิเมชันด้วยคุณผู้ชมเฮ้ย Roblox จริงไหมเนี่ย เชดมีแอนิเมชันด้วยนะครับสุดยอด อย่างเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมแล้วเสียงรถไฟแบบฉึกกระฉักฉึกกระฉักเลยมาดูซิว่าเราจะผ่านมูเกน Train หรือเปล่านะครับรถไฟหรรษากับเรนโกคุที่กลายเป็นโดนัทนะครับ นี่คุณผู้ชมโคตรสวยอ่ะคือสวยมากคุณผู้ชมอุ้ยอย่างสวย โอ้ เรานั่งคนเดียวอ่ะ เฮ้ยไม่นะเรนโกคุ เรนโกคุกำลังจะกลายเป็นโดนัทอย่างนั้นเหรอไม่นะ อ๋อต้องกดที่เรนโกคุ
弁当はうまい。あ、こんにちは、若者。
เฮ้ย เพลงเศร้าอ่ะคุณผู้ชม คือพี่ก็ไม่รู้มันเศร้ายังไงเหมือนกันคือพี่ไม่ได้ดูเลยไง
すごい。しかし、あなたのガードになります。悪魔が必ず。
ข้ามได้ไหมเนี่ย ข้ามในเรื่องได้ป่ะคุณผู้ชมไม่อยากคุยกับเรนโกคุแล้วอ่ะเบื่อขี้หน้านะครับ
ここにいるんだ。
พี่เหมือนโดน spoil เลยใน The Movie พี่ก็ยังไม่ได้ดูนะครับ เหมือนโดน spoil เลยยังไม่ทันได้ดูเลยโดน spoil ซะแล้ว
午後時4時、集中します。
โอเค เฮ้ยเนื้อเรื่องว่ะ โอเคโอ้ map คือดูดีมากคุณผู้ชมเฮ้ย มาแล้วนะครับ Hurry up โอเคคือเราต้องรีบไปคุณผู้ชม รีบเข้าไปนะครับ ให้เรากันลูกแก้วตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมลูกแก้วแดงๆนี้ใช่ปะ โอเค ให้กันนะครับ เฮ้ยลูกแก้วจะพังโอ้ my god โอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับกับการเฟลเอาเป็นว่านะครับวิธีการลงรถไฟนะก็คือต้องการให้ได้อะเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมคือมันค่อนข้างที่จะกันยากมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
On me, babe. I wanna make you feel good.